สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้มาพบกับช่องตั้มเกษตรพอเพียงแล้วครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมจะทำการเปลี่ยน สาระแหน่ เปลี่ยนกระถางสาระแหน่ จากกระถางชำ มาใส่กระถางใหญ่นะครับ ท่านผู้ชมก็คง เคยมีปัญหาคงจะประสบปัญหา นะครับ ในเรื่องของการปลูกสาระแหน่แล้วมันไม่งาม นะมันไม่งามนะครับ ก็ ประเด็นของมันก็คืออันที่หนึ่ง เมื่อเรา ปลูกในกระถางเล็กแบบนี้หรือเราชำในกระถางเล็กแบบนี้ เมื่อมันโตมาเต็มที่มันงามเต็มที่อย่างเงี้ยเราต้องเปลี่ยนกระถาง ทำการเปลี่ยนกระถางนะครับเดี๋ยวผมก็จะดึงมาให้ดูนะครับว่าทำไมต้องเปลี่ยน พวกสะระแหน่เนี่ยรากมันเยอะ เต็มหมดแล้วครับเนี่ย กระถางเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยก็ ไม่เกิน เดือน นะครับมันก็จะยุบ มันก็จะใบเล็กลงเล็กลงเล็กลงเพราะว่า หนึ่งอันที่หนึ่งธาตุอาหารหรือว่าอาหารในกระถางตรงนี้ในดินตรงนี้มันหมดละ นะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูรากมันนี่ รากมันเยอะเต็มไปหมดนะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับดูด้านนี้นี่ นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ย อีกสักพักหนึ่งก็จะยุบ นะยุบเพราะว่าอะไรเพราะว่าสะระแหน่เนี่ยมันมีไหลมันแตกไปเรื่อยๆ นะมันแตกเยอะ นะมันแตกเยอะนะครับ ทีนี้กระถางที่จะเปลี่ยนก็เป็นไซส์ใหญ่นิดหนึ่ง ผมก็แนะนำนะครับ ก้นกระถางเนี่ยในก้นกระถางเนี่ย ควรจะเอาทรายรองเข้าไป เขาเรียกว่าอะไรรองไว้หนึ่งส่วน กระถางนี่แบ่งไป3ส่วนเราก็รองไว้1ส่วน เพราะว่าไอ้เจ้า สะระแหน่เนี่ยมันชอบทราย นะเอาทรายรองไว้นี่ครับอันที่หนึ่ง อันที่สองมันก็จะโปร่ง นะเวลารดน้ำต่างๆมันก็จะซึมได้ง่าย นะ อันที่สาม ทรายมันก็จะเก็บความชื้นความเย็นไว้ตรงนี้ นะครับ เราก็ไม่ควรไม่ต้องไปเอาพวก กาบมะพร้าวอะไรมาลองเอาทรายนี่แหละครับ นะทรายมารองพื้น เพราะไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้าสะระแหน่มันชอบทรายนะครับถ้าเราดึงมาจากกระถาง ชำหรือเราไปซื้อเป็นถุงมา จากร้านที่เขาปลูกขายร้านขายพวกกล้าพืชผักต่างๆนะครับ ทีนี้เมื่อเราเอาทรายใส่ไปแล้วเนี่ยเราก็เตรียมดินใส่ลงไป นะครับ เอาดินใส่ลงไป ก็เอาดินใส่พอประมาณก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ เอา สาระแหน่ที่เราดึงออกจากกระถางหรือจากถุงที่เราซื้อมาเนี่ย เราก็เอามาลงปลูกอย่างนี้ เอาวางอย่างนี้นะครับ เอาวางแบบนี้ เสร็จแล้วก็เติมดิน เติมดินก็เอามือยกขึ้นแบบนี้ นะ แล้วก็เทดินลงไปแบบนี้ครับ ด้านนี้ก็หมุนมานี่ เราก็เอามือ ยกใบมันขึ้นมา เราก็เทดินลงไปอย่างนี้ นะ แบบนี้ครับแบบนี้เสร็จแล้ว นะเราก็เป็นการขยายกระถาง นะครับ แล้วก็จะมีคำถามว่างี้ก็ต้องได้ขยายกระถางต่อๆไปเรื่อยๆที่ นะครับ ถ้ามันเต็มกระถางอีกมันตัน นะครับ เดี๋ยวผมเตรียมกระถางต่อไปก่อน วางนี่ก่อนนะ ถ้ามันเต็มกระถางเนี่ย พวกสะระแหน่เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ถ้ามันสวยๆงามๆเงี้ยเราจะไม่ก็ให้ไปเด็ดมันเสียดายมัน ความเสียดายไปเสียดายมาปุ๊บ ถ้ามันตันจนเต็มกระถางเนี่ย มันใบมันจะเน่า นะปัญหาของสะระแหน่ก็ที่เราเจอกันนะ คิดว่าทุกท่านคงเจอกันมาทุกคนแล้วครับที่ปลูกสะระแหน่เนี่ยใบมันจะเน่า เน่าเสร็จแล้วมันก็ยุบหมดตายหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหา ผมก็ไปสอบถามผู้รู้ผู้ชำนาญการในการปลูกสะระแหน่เนี่ย นะเป็นพี่ชายผมจบแม่โจ้นี่นะจบมหาลัยแม่โจ้นะ เขา ทำพวกนี้ขายเนี่ยก็ โทรไปถามเขาว่า เขาบอกถ้ามันตันมันเต็มมันงามมันพุ่มใหญ่ขนาดเนี้ย อันที่หนึ่งต้องหมั่นเด็ดเอาไปกิน ถ้าเราเด็ดปุ๊บมันก็จะแตกช่อใหม่ อันที่สองถ้ากินไม่ทัน เอานี่แหละครับ ตัดออกมา มาชำอันใหม่แล้วครับ เอามาชำกระถางใหม่ ตัดเลยครับอย่าเสียดาย นะถ้าเราเสียดาย เมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเน่าทันที ตัดแล้วมันก็แตกใหม่ครับท่านผู้ชม ตัดเลยครับ นะตัดตรงกลางๆเนี่ย นะ ไอ้พวกกลางๆ ตัดเลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับ ตัดแล้วเอาไปชำใหม่เลย มันจะได้ห่าง นะมันจะได้ห่าง นะครับ ยอดเยิดมันจะได้ห่างมันจะมีช่องว่างมันจะไม่ทึบไม่ตัน แล้วมันจะไม่เน่า นะครับตัดแบบนี้ครับ เอากรรไกรมาตัดเลย หรือไม่ก็ต้องหมั่นลาบ นะ ลาบเหนือลาบอีสานลาบ หมั่นเด็ดไปกินนะครับนะมีแล้วต้องหมั่นเด็ดกิน ถ้าเราไม่กินมันก็ไม่แตกยอด นะ มันตันเมื่อไหร่มันเต็มเมื่อไหร่แล้วมันเน่าทันที มันแล้วมันเบียดกัน นะ ตัดเอาเลยครับตัดเอาแบบนี้ ให้มันโปร่ง นี่เห็นไหมครับผมตัดแล้วมันก็เริ่มเป็นไง จากทึบๆเมื่อกี้เริ่มโปร่งแล้ว นะเริ่มโปร่ง นะครับ เนี่ยผมก็ตัดให้พี่น้องดูเลยตัดแบบนี้ครับตัดเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย ถ้าเรากินไม่ทันก็หาอะไรมาชำ นะครับชำ ผมก็จะมาชำในกระถางใหม่เนี่ย ชำแบบนี้เลยครับ เอาดินมาใส่ก็แทงเสียบแทงเสียบไปเลย เอามือเจาะรูก็ แหย่ลงไปเลยครับ ใส่แบบนี้ ก็เราก็จะได้มีการขยาย พวกสะระแหน่ไปได้เรื่อยๆ นะครับ ดีก็ปล่อยให้มันเต็มแล้วมันตัน นะครับมันตันแล้วก็มันเน่า มันเบียดกันจน เป็นอะไรเป็นเชื้อรา นะเน่าแห้งไปหมด นะใบมันจะเน่าแห้งหมดนี่คือ ประสบปัญหาในเรื่องของการปลูกสะระแหน่ นะครับ ผมก็เสียบมาเนี้ย แล้วก็จะรดน้ำ ทีนี้สะระแหน่เราก็ไม่ต้องไปไว้ที่ แดดจัดๆก็เอาวางไว้ที่ ร่มอำไรได้นะครับ เราก็ได้ดูแลง่ายนะ ให้มันโดนแดดบ้างโดนอยู่ร่มบ้างแล้วก็หมั่นดูแลรดน้ำ ขั้นตอนต่อไปเรื่องของการใส่ปุ๋ย เมื่อเราตัดอย่างเงี้ยถ้ามัน งามแห่งเขางามอย่างเงี้ย การใส่ปุ๋ยเนี่ย ถ้าเป็นกระถางใหญ่ ใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆถ้ามันเต็มเนี่ย เขาก็ใส่15 วันใส่ครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นกระถางเล็กแบบเนี้ย กระถางแบบที่มมาให้ดูเนี่ย ก็เดือนละครั้ง ก็ปุ๋ยก็มีสองลักษณะท่านใดที่ทำปุ๋ยหมักขี้วัว ก็ปุ๋ยหมักขี้วัวเดือนหนึ่งก็ใส่ไปแล้ว1 กำเลย1 กำมือเราเนี่ยใส่โรยๆๆแล้วก็รดน้ำนะครับถ้ามันตันเราก็ตัดออกเด็ดไปกินให้มันโปร่งๆมันว่างๆบ้างอย่างเงี้ย มันก็จะได้แตกอันใหม่ขึ้นมานะครับ ท่านใดที่ไม่มีปุ๋ยหมักไม่มีปุ๋ยหมักขี้วัวอะไรไม่สักอย่าง ก็ใช้ปุ๋ยเคมีได้ครับสูตรเสมอ15 15 หรือ16 16 16นะครับ ก็เอามาแค่สัก หยิบมือ นะ ก็กะไม่ถูกอ่ะ1ช้อนแล้วกัน ประมาณ1ช้อนก็ละลายน้ำ ละลายน้ำก็ ต่อน้ำ20 ลิตรเทราดลงไป นะ1ช้อนนะ แล้วก็เอามาละลายน้ำละลายน้ำก็เทใส่น้ำ20 ลิตรแล้วก็เอามาเทราดตรงนี้ เทราดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็น้ำเปล่าล้างอีกทีหนึ่งก็อย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้ง สาระแหน่เราก็จะงามเป็นสาวหมื่นปี ให้เราเก็บกินได้ตลอดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ <coughs> ท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรก็คอมเมนต์สอบถามหรือท่านใดมีประสบการณ์ดีๆ ต่างๆก็เขียนมาเล่ากัน เผื่อพี่ๆน้องๆเรามาอ่านในคอมเมนต์ใต้คลิปก็จะได้รับรู้ประโยชน์ไปด้วยนะครับก็ฝากพี่น้องเราด้วยนะครับ ท่านใดมีสาระดีๆหรือว่าจะมาสอบคอมเมนต์สอบถามก็สอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ครับในเรื่องของการ ย้ายสาระแหน่แล้วก็เทคนิควิธีการ แก้ปัญหาในเรื่องของสาระแหน่เน่านะครับผมก็เอานำเคล็ดลับนี้มาบอกพี่ๆน้องๆของเราแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ